ว ตกใจหมดเลย คุณแม่อยู่ในตู้ โอ้โหสลบไปเลย สลบไปเลย
สวัสดีค่ะพี่มาแล้วค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม samyan serene นะครับเราลองเข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างไปเลย นี่มีลิฟต์นะครับลิฟต์สำหรับ รถขึ้นที่จอดรถนะเมื่อกี้เราขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเอาภาพมาใส่ให้ดูเข้าไปข้างในดีกว่า ข้างในก็ สวยงามดีนะครับ ตรงนี้ก็มีต้นคริสต์มาสด้วยเท ว้าว ล้างมือก่อนเทมิแอบเทมิแอบ เทมิแอบ เทมิดูนาฬิกาสิคะมีนาฬิกาเยอะไหมเนี่ย ไปเทมิพาไปกดลิฟต์หน่อยค่ะลากกระเป๋าไปด้วย
กดลิฟต์ไปเลยทีนี้กดลิฟต์ไปเลย อยู่ใกล้ลิฟต์มากเลยกดเลย
บัตร
เก็บบัตรขอบัตรเลยค่ะ ขอบัตรเลยค่ะ เอามาสิคะ ได้ค่ะเสียบ
โอเคเทมิพาไปดูห้องหน่อยค่ะ เทมิพาดูสิคะมีอะไรบ้าง โอ้เตียงเพียบเลยเตียงเพียบเลย เทมิพาไปดูห้องน้ำหน่อยค่ะ ว้าว
นี่ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำ ใช่ค่ะ
ห้องน้ำเราไว้ใช้อาบน้ำเหรอ
ไหนลองไปดูผ้าม่านที่เป็นยังไงคะผ้าม่าน คุณแม่แอบอยู่ไหนนะคุณแม่แอบอยู่ไหนนะ คุณแม่แอบอยู่ไหนนะ อ้าวไม่มี แม่ คุณแม่แอบอยู่นี่เอง
ไม่เอานี้สำหรับให้เป็นเด็ก
นี่สำหรับเด็กหรือเปล่านะสำหรับเทมี่หรือเปล่านะ อ้าว เอ๊ะอันไหนเตียงเทมี่นะเทมี่พาไปหน่อยค่ะ โอ้โอ้
สบายสาวเลย
สบายใจเฉิบเลยค่ะไหนลองเปิดม่านดูสิคะวิวเป็นยังไงบ้างวิวเป็นยังไงบ้างคะม่าน ว้าว มองออกไปเห็น ถนน สี่พระยานะครับอันนี้อยู่แถวสามย่าน สี่พระยาแล้วก็มีเทมิอยู่ตรงนี้ เทมิหันหน้ามาหน่อยค่ะ แหวบ อ้าวเทมิหายไปแล้วเทมิอ้าวออกมาแล้วเทมิไหนไปดูในตู้เย็นสิคะเขามีอะไรให้บ้าง ในตู้เย็นมีอะไรให้บ้างนะมีตู้เย็นมีอะไรให้บ้างนะ ว้าวของกินเพียบเลย เยอะไหมของกิน เยอะอะไรล่ะไม่มีอะไรเลย ต่อไปเทมิพาดูหน่อยค่ะว่าในตู้มีอะไรบ้างเปิดดูสิ มีอะไรบ้าง โอ้มีตู้เซฟให้ด้วย มีตู้เซฟให้ด้วย ว้าวไหนดูอีกตู้หนึ่งสิอีกฝั่งหนึ่งมีอะไรคะอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่ไหวอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นวิธีใช้ตู้เซฟนะคะ
นี่เอาไว้กด เลข3
ตอนนี้นะครับกำลังถอดรหัสตู้เซฟอยู่ ลองเปิดดูสิคะมีอะไรบ้าง
ไม่ใช่
มีอะไรอยู่มีอะไรอยู่ ไม่มีนี่ อ้าว ตกใจหมดเลย คุณแม่อยู่ในตู้ โอ้โหสลบไป สลบไปเลย
เจอคุณแม่
คุณแม่อยู่ในตู้
เราไปดูสมเด็จที่ตรงนั้นแหละ
ไหนคะ ตรงนั้นมีอะไรคะ อ๋อต่อไปเทมิไปดูห้องน้ำหน่อยพาไปดูห้องน้ำหน่อยค่ะ มีอะไรบ้างห้องน้ำมีอะไรบ้าง ว้าวฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอุ้ยปิด อุ้ยมีตู้กระจกด้วย เฮ้ยมีอะไรเนี่ยมีอะไรอยู่เนี่ยมีอะไรอยู่เนี่ยเปิดมาสิ เฮ้ย ปีศาจเทมิเดี๋ยวเทมิไปอาบน้ำก่อนนะคะ
สำหรับทีวีก็ลองไปก่อนแล้วสักทีวีนี่นะคะจากที่ต่อไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่องเทมิด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บด้วยจุ๊บ โอเค เฮ้ดูสิเดี๋ยวเราจะเอารถขึ้นลิฟต์ ยืนขึ้นมาดูเร็ว ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
รถขึ้นลิฟต์เลย เอ๊ะรถมันจะไปแล้ว ประตูข้างหลังมันปิดแล้วเทดูสิ เฮ้ย ลงมาแล้วลงมาแล้ว เฮ้ย
อุ๊ย
เดี๋ยวเทมิกลับบ้านก่อนนะบ๊ายบายอย่าลืมติดตามช่องเทมินะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย
Cows in the pasture.